ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่หัวหินหรือว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเอง แล้วก็อาหาร sharing อย่างแท้จริง
โอ้ยมันแบบเลิศมากทำไมไม่ชวน
เขาจะมีการนวดตามลักษณะอารมณ์ความต้องการผ่อนคลายของแขกที่มานวด
ศิลปะล้วนๆ
นี่คือภาพสีน้ำที่เขาบอกว่ามีขนาดใหญ่มากๆ มีคนจองตั้งแต่ยังวาดไม่เสร็จ ซึ่งตอนนี้มีเจ้าของแล้วนะ
ที่นี่เป็นโรงเล่นศิลปะ เราแค่ดูเป็น geometric ดูเป็นรูปเลขาคณิต เป็นภาพต้นฉบับอันเดียวกัน ที่กำลังวาดอยู่ที่หัวหิน Market Village
อยากให้ทุกท่านที่มาร่วมรายการนี้ร่วมแต้มสีสันให้พระองค์ท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Downtown Family
Downtown Family
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่หัวหินหรือว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเอง
ใช่
ใช่แล้วครับ และตอนนี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่เดิมโรงแรมอมารีหัวหินนะครับ
ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่าใครที่มาที่นี่นะ ก็จะแบบไม่อยากกลับบ้าน
นอกจากที่พักที่ดีนะครับ แล้วก็บรรยากาศที่ดีก็อาหารยังอร่อยนะครับ มีคอนเซปต์เก๋ๆให้สั่งมากินด้วย
คืออะไรคอนเซ็ปต์เก๋
นะอยากรู้ดิ
หันมาทางนี้ค่ะ ห้องอาหารที่ชื่อว่า Reef Deli ซึ่งเป็นห้องอาหารที่เขาตกแต่งสไตล์แบบใต้ทะเล มีปลาเต็มไปหมดเลย แล้วก็อาหาร sharing อย่างแท้จริง อยากรู้ไหมว่าเป็นยังไง
ๆ อยากรู้
คือแบบนี้นะครับ sharing concept ที่ว่านี่ก็คือในบางเมนูเขาจะจัดทำขึ้นเป็นเซตใหญ่ ๆ ที่สามารถแบ่งกันกินได้ในจานเดียวกัน เชื่อไหมครับว่าจานหนึ่งแบ่งกันกินได้ถึง หก คนเลยนะครับ
สั่งเลย นี่
ไหน
นี่เลย fully loaded
fully loaded baguette
baguette <laughs> เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนแซนด์วิช
เฮ้ยมัน
แต่ว่าคอนเซ็ปต์ที่นี่มันเป็น sharing เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาก็จะรู้ว่ามันต้องแชร์
อืม มันสำหรับ หก คนเลยนะ
ใช่เขาบอกกี่คนก็ได้แต่ หก คนคือแบบกำลังกินแบบโอเคพอดีที่สุด
แล้วที่นี่ไม่ใช่ว่าจะมีดีแค่เมนู sharing เท่านั้นนะครับ เมนูแบบแยกเป็นจานๆ ก็น่าสนใจหลายเมนูเลยเหมือนกัน ที่เราสั่งก็เด็ดๆ ทั้งนั้นนะครับ เสฉวน prawn เป็นกุ้งเสฉวน
ผัดกับสมุนไพรและพริก เออดีมีความเผ็ด
อืม
มีอะไรอีก
อย่างบาร์บีคิว spare rib ตัวเนื้อบาร์บีคิวนี่นุ่มมากๆจริงๆเลยนะครับ ลืมไม่ได้เลยว่าเพราะว่าจานนี้รู้สึกว่าจะหมดก่อนเพื่อนเลย ก็คือ grilled salmon fillet ตัวเนื้อปลาแซลมอนย่างมาได้หอมกรุ่นกำลังดีมากๆนะครับ กินเข้าไปนี่รู้สึกว่าตัวเนื้อปลาต้องสดมากๆจริงๆนะครับ ฮะ
อันนี้คืออันที่
นี่นี่นี่คืออันไหนครับ
พันหกคนเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้
หนูไม่อยากจะเชื่อมันของ
ผักแน่นมากอยู่
มันของจริงไหมเนี่ย
หืม
เลือกไม่ถูก
ได้ข่าววันนี้กัดมาให้ไอไม่ใช่เหรอ แล้วยูกัดไปแล้วด้วยกัดไปเลยอันเนี้ย <laughs> มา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 
อ่ะเอาไปละ เนี่ยรู้จักเปล่า sharing concept
โอเคมา sharing กัดแล้วก็มาแชร์กันมา <laughs> เดี๋ยวไออะไรให้ยู
หลังจากที่เราสองคนทานมื้อเที่ยงกันเรียบร้อยแล้ว ระหว่างรอพี่ธัญญาทำสปาอยู่ เราก็ไปนั่งเล่นเพลินๆกันอยู่ที่ล็อบบี้นะครับ ตรงนั้นเขาก็จะมี afternoon tea มาจัดเสิร์ฟ พร้อมกับเซตอาหารว่าง เซตเล็กๆน่ารักน่ารักให้เรานั่งชิลระหว่างรอกันด้วยนะครับ
โหย มันแบบเลิศมากทำไมไม่ชวนทำไมไม่รอ
เอา
อ้าวอ่านอ่านไลน์ไหมฮะ
อ๋อเมื่อตอนเที่ยงใช่ไหมเฮ้ยเราก็ต้องไปทำอะไรสบายๆหน่อยสไตล์แบบว่าผู้หญิงสวย
นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สไตล์ยาสิ
นี่นี่นี่ให้ถ้าให้เดานะ
อืม
ไปสปาใช่ไหม
เอาก็แน่นอนไปทุกที่ก็ต้องไปสปาทุกที่อยู่แล้ว
สปาที่นี่เขามีชื่อว่า Breeze Spa ซึ่ง Breeze เนี่ยก็แปลว่าสายลม ดังนั้นการมาทำสปาที่เนี่ยแน่นอนว่าจะทำให้เรารู้สึกสดชื่น สบาย ผ่อนคลาย เหมือนอยู่ท่ามกลางสายลมอันเย็นสบายนั่นเอง การออกแบบเนี่ยก็จะเน้นโทนสีพาสเทลเพื่อความสบายตา ทำให้เรารู้สึกเหมือนได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ และความโดดเด่นของสปาที่นี่อย่างหนึ่งก็คือ เขาจะมีการนวดตามลักษณะอารมณ์ความต้องการผ่อนคลายของแขกที่มานวด ว่าอยากจะผ่อนคลายด้านไหน ก็ให้พูดคุยบอกเล่ากับเจ้าหน้าที่ และเขาก็จะแนะนำคอร์สการนวดให้เหมาะสมกับเราค่ะ
อ๋อหอ
อิจฉาอิจฉา
ทำไมหน้าหมันมาก
<laughs> โอเคเราก็เจ้ากันแล้วนะแต่มีกิจกรรมให้ทำอีกเยอะเลยเดี๋ยวพาไปเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยช่วยหาหาลูกก่อนได้ไหมลียา
เออเลียหายไปไหนเนี่ย
ลียาหายคือ
หายไปแล้วหายไปตั้งแต่เช้า
คืออย่างที่บอกว่าที่นี่กิจกรรมเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลียาเขาจะแบบอยู่ Kids Club เลยจะอยู่ในสระว่ายน้ำตอนนี้ไปหาลียาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ากิจกรรมที่เราจะทำต่อไปคืออะไรค่ะ ศิลปะล้วนๆ
ดูทางเข้าก็อยากจะเข้าไปดูละ
นี่คือภาพสีน้ำที่เขาบอกว่ามีขนาดใหญ่มากๆมีคนจองตั้งแต่ยังวาดไม่เสร็จซึ่งตอนนี้มีเจ้าของแล้วนะ
ที่นี่เป็นโรงเล่นศิลปะ เราแค่ดูเป็น geometric ดูเป็น เลขาคณิต
ถึงแล้วค่ะหมู่บ้านศิลปินหัวหิน คนนี้ต้องชอบมาก
อืม
ศิลปะล้วนๆ
ดูทางเข้าก็อยากจะเข้าไปดูแล้ว
ใช่ก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าข้างในมีหลายแนวมากๆภาพวาดรูปปั้นมีเครื่องประดับหรืออะไรเงี้ยคือมีเยอะมากจริงๆน่าจะชอบน่าถูกใจมาก
แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะแบบนั่งดื่มน้ำกาแฟหรือว่าน้ำชาแบบชิลๆ
เดี๋ยวก่อน
เข้าไปก่อนเถอะเออ
ขอแวะก่อนได้ป่ะแวะแวะก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูข้างในกันได้ไหม
ไม่เอางั้นพี่ไปแวะเลยพวกเราวัยรุ่นพวกเรายังไหวอยู่
เออ เดี๋ยวเราเข้าไปก่อน
ก็จะไปเดินดู
แล้วจะให้นั่งคนเดียว ใช่
แต่พี่ก็รีบมาไงเดี๋ยวเราจะไปสำรวจก่อนว่าเออมีอะไรที่น่าสนใจ
ควรยอมใช่ไหมคะ
คุณยอมค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวตามเข้าไปไป ไปนั่งร้านกาแฟก่อนนะตรงเนี้ยน่ารักเชียวนี่นี่นี่มาเร็วมาเร็ว
Abstract
นี่มี artist กำลัง paint สดๆ พื้นที่ค่อนข้างใหญ่มากนะคะมีแบบว่าหลายหลายส่วน
นี่ไงสถานีรถไฟหัวหิน
โอ้ อันนี้คือบ้านบ้านแบบบ้านฟางของนี่นั่งอยู่นี่ไง
คนวาดอยู่ไหนอะ
<laughs> ไม่มี ไปไปไป อันนี้น่ารักเนอะ
เออ
สามารถทำเป็นแบบผ้าได้ตัดชุดเออ
เนี่ยดูดิ
หนักอะเนี่ย นี่คือภาพสีน้ำที่เขาบอกว่ามีขนาดใหญ่มากๆของอาจารย์ทวีเกษางามมีคนจองตั้งแต่ยังวาดไม่เสร็จซึ่งตอนนี้มีเจ้าของแล้วนะดูดูดิ มีความแบบว่า
เออ
มีไล่สีนะเป็นสีน้ำนะสวยงาม
เออที่นี่เขาทำสวยนะ
ใช่มีความแบบอาร์ตมากๆหลายแขนงด้วยนะ
อาร์ติส มีหลายแบบหลายแนว
นี่มีเครื่องประดับรูปปั้น ภาพวาดอันนี้เหมือนเป็นเวิร์กช็อปเลยอ่ะถ้าจะให้แบบมาวาดรูปอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะสวัสดีค่ะ
หึ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรที่พวกเราเนี่ยสามารถทำได้บ้างไหมอะคะ
ที่นี่เป็นโรงเล่นศิลปะ
โรงเล่น
ไม่ใช่โรงเรียน
โรงเล่นเออโรง
ศิลปะ
เพราะ
อืม
ไม่ใช่โรงเรียน
ฉะนั้นก็คือเล่นซะ เรายินดีที่จะ support ทุกคน ให้สามารถเล่นหรือทำอะไรที่ที่ไม่เคยทำมาก่อนก็ได้ วันนี้เราอยากจะแนะนำ ให้เขียนพระบรมสาทิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
คือผมไม่เคยวาดเลยครับแต่
ใช่ไม่เป็นไรใ
อยากจะวาดเหมือนกัน
เป็นเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้วาด
ช่เป็นเป็นครั้งแรก
อืม
นี่ไงเรามาทำการร่างภาพก่อนก็ได้
แรงนะคะ
ไม่ต้องกดแรงนะคะ เบาๆก็พอ เบาๆก็พอ เป็นเหมือนเราสเก็ตจริงๆอ่ะ
ให้แม่ดูแม่ตกใจเลยอะ
<laughs> วาดได้ไง
โอ้ เออ ตาไม่รู้จะว่าไง
แค่
Can I see your eyes?
ยังไม่ได้วาดตาเลย
กำลังจะแนะนำว่าจริงๆแล้วอย่าดูเป็นตา <coughs> ของนางมีวิธีการอย่างหนึ่งคือเราแค่ดูเป็น geometric ดูเป็นรูปเลขาคณิตเลขาคณิตก็คือเส้นตรงเส้นโค้ง วงกลมวงรี
ค่ะ
เรารู้สึกอะไรที่เป็นแบบนั้นก็เขียนไปตามนั้นได้
ก็จะทำให้เรา
ทุกคนจะได้วาดออกมาได้เป๊ะเลย
รู้สึกสบายใจขึ้นด้วย
หนึ่งสบายใจสองแล้วก็เป๊ะเลย เวลาเรากลับมาดูจะเป๊ะเลย
อืม
โหยเด็กๆหายกันไปแบบนานมากปล่อยคนเดียวอะไรนี่ มาแอบระบายสีกันอยู่ไม่ชวนไปเร็ว โอ้ยแอบมาวาดรูปกันอยู่นี่อุ้ยสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
นี่พี่นางค่ะพี่ธัญญา
พี่นางพี่นางสอนวาดคะ
ไม่สอนค่ะพาเล่นพาลองพาทำ
เอาพาเล่น
ใช
เฮ้ย
่
พระบรมสาทิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ใช่ทุกคนวาดได
พูดซะเต็ม
สวยมา
้
กขอได้ไหมอ่ะพอเสร็จแล้วว่าจะไปใส่กรอบแล้วก็จะเขียนชื่อว่าใคร
สวยเนาะ
ต้องวาดเองจ้ะ
วาด
ใช่ทุกคน
พี่ถ้าวาดได้คือทุกคนวาดได้
ทุกคนทำได้ค่ะ
พี่ต้องลองพี่
เห็นไหมในในแบบของแต่ละ
แค่เพียงต้องเริ่ม
แล้วพี่จะค้นพบตัวเองว่า
คน
เอ้ย เราก็มาทางนี้ได
ใช่
แล้วเราก็วาดรูปได้เราก็เป็นศิลปิน
้
จริง
ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ถูก
จริง
โอ้ยสวยอะเลิศอะเดี๋ยวก่อนขอไปรับลียาเดี๋ยวมานะอย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งหนีโอเค
ต้อง โอเค
จ๋า
ปะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเค
ยังสนุกอยู่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อืม
เลยค่ะ
เดี๋ยวมา
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ อีกนาน
อันนี้นะคะของน้องสาวชาชาอันนี้ของหลานชายเนตั้นค่ะ
เป็นภาพต้นฉบับอันเดียวกัน
ค่ะ
ที่กำลังวาดอยู่ที่หัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ
อยากให้ทุกท่านที่มาร่วมรายการนี้ร่วมแต้มสีสันให้พระองค์ท่าน
เสร็จแล้วเหรอ
เนี่ยดู
โอ้ย
ดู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 
เออเป็นไง
โอ้ยไฮโซสวยมากอ่ะโชว์กล้องยัง เราต้องอวดฝีมืออันนี้นะคะของน้องสาวชาชาอันนี้ของหลานชายเนตั้นค่ะฝีมือส่วนของน้องลียายังไม่เสร็จนะคะพระบรมสาทิสลักษณ์ภาพนี้เป็นเป็นภาพที่อยู่ที่
เป็นภาพต้นฉบับอันเดียวกัน
ค่ะ
ที่กำลังวาดอยู่ที่หัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ
ค่ะ
ค่ะเป็นภาพเขียนด้วยสีน้ำอะคริลิกที่ใหญ่ที่สุดเป็นภาพวาดที่ไม่ใช่ภาพปริ้น
กี่ท่านนะคะที่ช่วยกันวาด
ก็คือหลักๆก็คือสองท่านอาจารย์ทวีเกษางามกับอาจารย์ลาเฟซึ่งเป็นศิลปินสีน้ำ
ค่ะ
มือหนึ่งระดับโลก
ค่ะซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะได้ไปชมความสวยงามแล้วก็ความสง่างามนะคะของพระบรมสาทิสลักษณ์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวยขนาดไหนค่ะ นี่แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ Market Village นะคะที่ได้บอกกันว่าเราจะมาดูภาพวาดพระบรมสาทิสลักษณ์สีน้ำที่ใหญ่ที่สุด โชคดีมากที่เราได้มาเห็นกับตา แล้วก็รู้สึกถึงความภาคภูมิใจแล้วก็ความเก่งของของอาจารย์ที่วาดนะคะ เห็นได้ว่าทุกคนเนี่ยทุ่มเทแล้วก็รักพ่อหลวงของเรามากๆเลยในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรา อาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ขออนุญา
ครับ สวัสดีครับ
ะ
ครับ
ตรบกวนเวลาสักนิดนึงค่ะ
ยินดียินดีครับยินดีครับ
อาจารย์ทวีและก็อาจารย์ลาเฟนะคะ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นคนที่วาดพระบรมสาทิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้างดงามมากเลยค่ะอาจารย์
ครับ
แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาคุยกันอะเรามีงานบางอย่างอยากที่จะให้อาจารย์ให้คะแนนหน่อย
ตี
คือภาพในหลวงเนี่ยเป็นเป็นกษัตริย์ที่ดูดีทุกมุมฮะ ใครวาดก็ก็หล่อหมด
ค่ะ แสดงว่าฝีมือใช้ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช้ได้ฮะ
อ่าคนนี้บ้างคนนี้บ้าง
ครับนี่เห็นไหมงานมีมี character มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไง อันนั้นก็เป็นภาพโทน sepia อันนี้แนวสีสันและแบ่ง
ค่ะ
plane มีน้ำหนักมีแสงมีเงาอะไรเงี้ยครับ
มีอีกมีอีกหนึ่งนะคะ อยู่ในมือ
masterpiece
นี่ของลียาค่ะเด็กเจ็ดขวบ
โอ้โห อันนี้ เป็นลักษณะลายเส้นเข้มข้น
อันนี้พอมีแววไหมคะ
นะอันนี้ดุดันดี
ดูแสดงว่าโต
ดัน
<laughs> ดุดันดี
ขึ้นมาแซ่บนะพี่อา
ใช่แซ่บใช่ไหม
มีความมั่นใจสูง
เดี๋ยวเรามาถามอาจารย์กันหน่อยดีกว่านะคะ คือแรงบันดาลใจในการที่เราได้มาวาดภาพของในหลวงเนี่ยคืออะไรอะคะ
ครับ ครับ ก็จริง ๆ แล้วผมเคยวาดภาพพระองค์ท่านก่อนหน้านี้เมื่อ เก้า ปีที่แล้วนะฮะ
อืม
ในเนื้อที่ แปดสิบ ตารางเมตร ช่วงนั้นพระองค์เพิ่งเสด็จออกจากโรงพยาบาลศิริราช
ค่ะ
นั่งรถวีลแชร์ในชุดสีชมพู
โอ
นะฮะแต่ครั้งนี้เราวาดพระองค์ท่านในลักษณะที่ร่วมไว้อาลัยพระองค์ท่านด้วยครับ
้ ค่ะ แล้วใช้เวลาวาดทั้งหมดกี่วันนะคะ
ที่จริงอยากวาดใหญ่กว่านี้นะฮะ
อืม
อยากวาดทั้งพระองค์ท่านทั้งทั้งหมดนะฮะแต่ไม่มีสถานที่พอในประเทศไทย
ค่ะ นี่กี่เมตรได้อะคะ
อันนี้ได้สิบ สิบสองเมต
สิบสองเมตร
รสิบสองเมตรครับ
ใหญ่มากๆ ต้องปีนบันไดขึ้นไปวาดข้างบนเหรอคะ หรือว่าแบบวางก่อน
เมื่อเมื่อเก้าปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นยังหนุ่มอยู่ คือใช้นั่งร้านปีนกันเผอิญว่าขาสั่นแล้ว <laughs> เลยคิดใหม่ว่าถ้างั้นเราจะวาดทีละสองเมตรแล้วก็ยกขึ้น มันยากตรงที่ว่าเราไม่เห็นส่วนอื่นของของพระพักตร์ท่านเลย เราจะเห็นทีละจุดแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ผมทำงานสองคนกับอาจารย์ลาเฟคือใช้ความที่ เข้าทางกันในเรื่องของแสงของเงาของสีกำหนดโทนสีใช่
แล้วก็ต้องใช้ความความชำนาญด้วยใช่ไหมคะค่ะแต่ว่ายังไม่เสร็จดีใช่ไหมคะ
ความชำนาญด้วยครับ ยังไม่เสร็จดีครับ เพราะว่าที่เราเห็นทั้งหมดนี้คือเหมือนเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่สุดท้ายเราจะเอาลงมาทั้งหมด แล้วก็เขียนทับใหม่ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งเก้าวัน
รวมทั้งหมดเก้าวันแล้ววันหนึ่งเห็นว่าทำงานกันเก้าชั่วโมง
ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามารวมทั้งพักทั้งเบรกทั้งทำงานนะเก้าชั่วโมง
ถือว่าแบบเป็นภาพที่งดงามสวยมากๆเลยต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับไหนๆมาแล้วอย่างนี้ดีไหมครับ อยากให้ทุกท่านที่มาร่วมรายการนี้ร่วมแต้มสีสันให้พระองค์ท่าน
อุ้ยเราได้มีส่วนร่วมด้วยอ่ะขอบคุณค่ะเอาเอาเอาค่ะ
นะฮะ อ้าวเชิญเชิญยินดียินดีฮะ
ก็ถือว่าทริปนี้ทริปวันหยุดนี้นะคะ เราได้มาทำกิจกรรมที่แบบน่าภาคภูมิใจมากๆเลยเนาะอย่างเช่น
ใช่ เราได้ไปใช่ไหมบ้านศิลปินที่เราได้ไปวาดภาพสีน้ำของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ทำแล้วก็ทำออกมาแล้วภูมิใจมากนี่
เนตั้นล่ะ
รู้สึกภาคภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทย แล้วก็รู้สึกดีที่ได้แสดงความรู้สึกและ feeling ในงานศิลปะแต่ละชิ้นที่เกี่ยวกับในหลวง
และพวกเราก็ยังมีโอกาสนะคะ ได้เพ้นสีพระบรมสารีริสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมาก
ใช่แล้ว
นะคะและเราสามคนต้องขอสัญญาเลยว่าเราจะเป็นคนดีทำดีตามที่พ่อหลวงของเราได้ทรงสอนไว้ตลอดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันละกันว่าทริปหน้าวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวไหนกับพวกเรานะคะสำหรับวันนี้เราสามคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพราะวันนี้โชคดีจังเลยค่ะ เราจะได้มาสกรีนเสื้อกันด้วย วางไปเลยปะคะ
ฮะสวยแล้วจบค่ะ
เย้ เรียบร้อยแล้ว เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ